สวัสดีวัยรุ่นดูคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมา <laughs> เอาดีๆดิ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Nakroth เจอตัวที่ไม่ชอบให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะก็จะเป็น ตัวที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบมากๆก็ดูนี่ผมไม่ชอบพี่เอกมากๆเลยครับผม <laughs> คือสจวตนั่นเองนะครับผมเล่น Nakroth แล้วเวลาเราล้วง carry ไม่ได้หรือล้วงอะไรล่ะเสียงอย่าล้วงแบบตัวพวกนี้ไม่ได้นะฮะก็แบบว่า คือเวลาเราล้วง carry ไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบ หน้าที่ของ assassin ไง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เพราะฉะนั้นตานี้นะครับเป็นตาที่
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ผมเล่นเจอกับ
5 วินาที
สจวตแล้วก็มีดอเรียที่มา combo กับสจวตก็คือแบบสจวต ulti 2ทีอะไรเงี้ยทำให้เราล้วงยากมากขึ้นโดนสวนโดนอะไรยังมี
ศัตรูไปด้วยกัน
skill 2ของสจวตอีกนะฮะที่จะกัน damage จากเรานะฮะก็มาดูกันนะครับว่าที่ใครเจอ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เล่น Nakroth แล้วเจอสจวต แล้วเล่นยากมาดูคลิปนี้ได้นั่นเองนะครับผมก็จะเล่นตามสไตล์ของผมก็จะมีวิธีการหลบเลี่ยงหรือวิธีการฟาร์มให้เกิดหรือว่าวิธีการแบบว่าอาจจะไม่ล้วงมันเลยอาจจะไปทำเกมที่อื่นจนทำให้สจวตเล่นยากหรืออาจจะทำให้แบบ
次元モンスター
ไปกดดันเฉยๆทำให้เลน carry ชนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะใช้เทคนิคอะไรนะฮะ
俺たちの次元の力の源は同じなの。なぜわからない。
โอเคเริ่มแรกนะครับผมก็จะฟาร์ม red ก่อนเลยนะครับผมถามว่าทำไมถึงฟาร์ม red เพราะว่าผมอยากไปจบบนนะฮะแล้วผมก็จะฟาร์มตัวเล็กก่อน ซึ่งที่ผมฟาร์มตัวเล็กก่อนนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเดินกลับไปกลับมานะ <laughs> Nakroth ต้นเกมมันเดินช้านะฮะถ้า skill มันยังไม่เยอะเนาะผมก็เลยฟาร์มแบบนี้มาก่อนนะฮะ แล้วก็อาจจะเข้ากลางนะไหมเข้ากลางไหมเข้ากลางโอเคเข้ากลางนิดหน่อยเอ้ยแต่เพื่อนเอาให้อุ้ยตัวเราเจ็บจัดโดนลอเรียลระเบิด stack ผมไปเลย ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด24ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ24ชั่วโมงดูใน item ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ใช้ดาบ weak ทำไมพี่ไม่ใช้ดาบถึก
弱者が次元の力をコントロールするなんて
นะครับ ทำไมพี่ไม่ลองใช้เจาะร้อยหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมไม่รู้คลิปไหนนานไปแล้วนะฮะก็คือดาบ
そもそも無理な話。
weak เนี่ยมันเป็นดาบที่เหมาะสำหรับเราเจอตัว burst เรานะฮะอย่างตานี้ก็น่าออกนะครับจริงๆมันน่าออกทุกตานะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเล่น Nakroth แล้วผมเล่น rune cri มาเนี่ย ก็เลยไม่อยากออกดาบ weak นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราออกดาบ
あの俺の二人、
weak มันจะไม่แรง
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
มีแค่นั้นเลยมันจะไม่แรงนะครับผมมันจะ burst ไม่ตายพอมัน burst ไม่ตายเราก็จะตายเองนะฮะเราก็จะเจอมัน burst คืนนะฮะ ประมาณนี้เท่าที่ผมคิดนะแต่ว่าดาบ weak ก็สามารถออกมาได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยออกเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่น อยู่ใน fight ได้ไม่นานนะครับถามว่าอยู่ใน fight ได้ไม่นานหมายถึงอะไรหมายถึงว่า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ผมกระโดดเข้าไปล้วงอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ยืนอยู่ใน fight เข้าไปนัว fight นานผมจะเข้าเข้าออกออกออกเข้าเข้าหลบ damage หรืออะไรพวกนี้นะฮะทำให้การเข้าเข้าออกออกเนี่ยผมต้องมี damage ให้เยอะๆนะครับพอ damage เราเยอะเราจะสามารถเข้าออกได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือหมายถึงว่า เข้าออกโดยที่เราทำ damage ได้เยอะโดยใช้เวลาแค่นิดเดียว
俺の力にふさわしい。
นะครับผมฮะฟังแล้วเริ่มงงไหมอย่างสมมุติผมโดดไปปาดหนึ่งทีติด cri ปุ๊บแล้วผมก็ออกมาอะไรอย่างเงี้ย combo ชุดหนึ่งแล้วออกมาเลย combo ชุดหนึ่งแล้วออกมาเลยไม่ได้ใส่ต่อนะฮะโดยที่ผม combo ชุดหนึ่งแล้วออกมาเลยเนี่ยผมรอดผมคำนวณแล้วว่าผมรอดผมเลยไม่จำเป็นต้องออกดาบถึกนะฮะแต่ถ้าใครที่ combo ชุดเดียวแล้ว เขาเรียกว่า ออกมาไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องออกดาบถึกนะครับอย่างสมมติเราเข้าไป
弱者が次元の力を
combo สจวตแล้วเรากดดาบถึกเราก็จะสามารถกันสจวตได้นั่นเองนะครับผม
そもそも無理なアレス、
ประมาณนี้นะฮะ
みんなやっちまえ。
ผมได้คิวแล้วผมไปละอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะเข้าในจังหวะที่ผมสามารถแบบออกได้หรือเข้าไปแลกหรือเข้าไปอะไรนะฮะก็คือดาบถึกผมก็เป็นคนที่กดตรงไม่ค่อยตรงจังหวะด้วย <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยออกนะฮะแต่ว่าข้อดีของดาบถึกก็คือว่า มันก็เอามาลด
次元モンスターと
cooldown ได้มีเลือดได้ตี slow ได้นะครับผมกดถึกได้แล้วก็
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
damage ก็มีในตัวนะฮะก็คือ
まだわからない。
damage บวกมา100สำหรับดาบถึกแต่ว่า ส่วนตัวผมออกดาบคลิมาเพราะว่าดาบคลิก็มี damage 100แถมมันเป็น rune cri ด้วยซึ่งจะติดคริได้บ่อย แล้วก็จะติดคริแรงมากสำหรับ rune นี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นดาบถึกนะฮะ
どこもかしこも次元の力。
ก็ไปเล่น rune เจาะ100หรือ rune cri 16ได้นั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องออกดาบคริอันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะส่วนสไตล์ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อธิบายให้ประมาณนี้นะฮะ โอเคเรามาดูรูปเกมกันต่อดีกว่า มาทีนี้ผมก็มารอแก๊งบนผมยืนจังหวะนี้ผมก็ <laughs> ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่านะฮะโอ้โหมันไปเลย ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าตอนนี้ผมก็มากดทีมกับเพื่อนนะครับผมกดทีมกับเพื่อน ก็จะแบบว่า รู้กันหน่อยรู้แกวรู้เกลนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมพอ ผมไม่ได้ออกดาบถึกแล้วผมก็สามารถปิดคิวได้ง่ายมันสามารถดูเหมือนว่าเราแบกเพื่อนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราโดดไปปาดทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย
弱者が次元の力をコントロールするその余裕だ。
คือเราแรงไง เพราะงี้ผมตายไงไงโดนสจวตมาปิด5ตัว <laughs> เนี่ยเขาเรียนติให้สจวตอีกแล้วแล้วสจวตก็แปะอีกรอบนี่เรียบร้อยตายนะฮะมา5ตัวอย่างนี้แวนก็ได้ป้อมล่างโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเราพลาดนะฮะสจวตออกรองเท้าเกราะด้วยนั่นเองนะครับผม น่าจะเล่นยากนะเกมนี้เอ้ยลิกเตอร์เอาให้นี่ไงโดนลิกเตอร์ช้อนไป
このエリアにある次元の力は
นะก็ต้นเกมเราก็ยังทำอะไรไม่มากนะ
全て俺がいただく。
ยังทำอะไรไม่มากก็ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นผมเล่นดาบถึก ดาบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ใช่สไตล์ผมนะผมอาจจะเล่นแล้วออกมาไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า อยากให้ผมเล่นแบบสายแบบดาบถึกใช่ไหมผมก็จะลองเปลี่ยนสไตล์เล่นแล้วก็มาเล่นดาบถึกดูมันอาจจะโหดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะฮะก็คือออกดาบโซลิเวอร์ โอมิอาร์ม เจาะเกราะแล้วก็ดาบถึกแล้วก็ดาบแดงใช่ไหมหรือไม่ก็ดาบคิ นะฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เราจะเล่นสายดาบถึก ก็คือว่าเราออกเซต item แบบนี้แหละแต่เราไม่ออกก่อเกิดเราออกดาบถึกเลยแล้วเรากระโดดเข้าไปฟันแล้วกดดาบถึกแล้วค่อยสับเป็นเกิด
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะผมก็เลยไม่ค่อย จะเล่นแบบนี้เท่าไหร่ นะครับนอกจาก late game จริงๆเราค่อยเซตเองเซตอะไรเองนะฮะแต่สจวนมา
アレス、
ไม่ได้หรอก
俺の力にふさわしい。
เฮ้ยเพื่อนเข้าให้นะนี้ผมปาดเฮ้ยโอ้โห เราเล่นมันพลิ้วว่ะ ไม่เป็นไรนะหาตามไปก่อนนะ ให้เพื่อนเล่นให้ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้วงสจวตสักครั้งเลยนะฮะเพราะว่าผมจะหลีกเลี่ยง ตัวของสจวต ที่จะปะทะตรงๆเว้นแต่มันแปะ ulti แล้วกด skill 2แล้วซึ่งเป็นพื้นฐานมากนะครับในการเจอสจวตนะฮะคือถ้าสจวตมันกด skill 2แล้วเราก็สามารถเข้ามาเล่นได้เข้ามาสวนได้นะฮะ เข้าไปฆ่ามันได้นะครับนี่เป็นพื้นฐานเลยนะฮะแต่ถ้าใครเข้าตอนที่ ยังไม่มีเขาเรียกว่ามันยังไม่ได้กด skill 2ก็จะฆ่ามันยากหน่อยเพราะเผลอตายเองหรือไม่ถ้าเรามั่นใจใน damage รับ damage ของสจวตได้หรือเกมนำก็สามารถเข้าได้เลยโดยที่ มันจะบล็อก skill 2มันจะกดการ damage แต่เราไม่ตายตอนมันกด skill 2หมดอ่ะขอแค่นั้นพอนะฮะ ซึ่งวิธีแก้ทางมันก็คือว่าเราอาจจะออกดาบถึกมาก็ได้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับผมแต่ว่าผมไม่ออก การที่เราไม่ออก เราจะเล่นยังไงนะครับแล้วก็มาดูนะฮะนี่ผมก็จะฟาร์มหาของไปเรื่อยๆการฟาร์มหาของก็คือว่าเราฟาร์มเนี่ยเรา ไม่ได้จะฟาร์มอย่างเดียวนะฮะเราฟาร์มแล้วเราทำเกมรับ wave ดึงเชิงเข้าไปต่ออะไรอย่างเงี้ย หาจังหวะเล่นจังหวะไหนเล่นได้จังหวะไหนเก็บ object ได้หาจังหวะเล่นนะครับผมจังหวะนี้ผมก็เล่นยังไม่ค่อยได้ก็ให้เพื่อนเดินเปิดเดินอะไรผมก็ว่างๆผมก็ไล่ฟาร์มแล้วเตรียมซ้อนเพื่อนนะฮะอย่างเงี้ยผมเตรียมซ้อนเพื่อนเพื่อนพาเล่นผมก็จะ เตรียมซ้อนเพื่อนนะฮะถ้าเราเรียก dash อีกทีนึงผมเอาเลยแต่มันไม่ยอม dash โอเคมันไม่ยอม dash ก็อ่าน skill หลักๆนะฮะประมาณนี้มัน dash วืดนะมัน dash วืดนะมัน dash วืดนะอย่างนี้ผมเอานะ แล้วผมเล่นหยานต่อเลยเอ้ย แวนเอาให้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ เราเล่นตรงกลางไม่น่าไหวนะเพราะว่ามันมีดอเรียนะ ถามว่าทำไมเล่นตรงกลางไม่ไหวมันมีดอเรียก็คือว่าพอมันคุมกลางได้มันรี skill มันรีอะไรเราเล่นตรงกลางแล้วเราโดน damage จากป้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
まだわからない。
แล้วเราไม่มีป้อมกลางด้วยเราถอยเราก็ถอยยากเราบุกเราก็จะบุกยากนะครับเพราะฉะนั้นถอยมาเล่น
アレス。
ลิกเตอร์รับให้ด้านบน ไปฮะเล่นกับโอเมนนะ อันนี้รอเลี้ยวแวนเหมือนจะเล่นให้นะอย่างนี้ผมใส่ต่อ 3-1 เล่นเลย
ถูกส่งออกไปแล้ว
มันถอยมันถอย ถอยอย่างนี้โดนนะถอยอย่างนี้โดนนะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยังไงโดนไหมอย่างนี้ผมวิ่งกลับมาเอา dark นะ
行け、アレス。
เก็บ rune เก็บอะไรโอเค เก็บ rune ก็คือเก็บไอ้ที่มันมีถ้าดูใน minimap มันจะมีนี่มาอยู่ วินาทีบอกอยู่นะฮะซึ่ง rune นี่ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนก็มีอันไหนขึ้นตามพื้นก็เก็บไปนะผมก็แค่นั้นแหละ
余裕だ。
โอเค
俺の力にふさわしい。
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ kill เลยนะเล่นมา8 นาทีกว่าแล้วยังไม่ได้ kill เลย เพื่อนก็โซนให้นะครับ ก็คือในการกดให้จะมีข้อดีตรงนี้นะฮะเราจะสามารถ ได้ข้อมูลจากเพื่อนเพื่อนโซนให้อะไรมันจะเล่นง่ายนะเราเพื่อนงัด2ทีแล้วผมงัดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยตายเบลอเบลอ เบิร์ดเลย เบลอเลยจังหวะนี้เนี่ยครับปิด damage เข้ามาปิด damage ไอ้นี่ลิกเตอร์เอาให้ มัน flick แปะวะ เนี่ยมันกด skill 2ผมยังเข้าไม่ได้นะ ไม่ได้เอ้ย โอ้โหจะโดนช็อตเอาเนี่ยเอ้ยเพื่อนได้ แต่เราไม่ได้เราไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ ถ้าบางคนสงสัยนะครับว่าพี่ทำไมพี่เล่นโซลิเวอร์ออกมิอาร์มแล้วก็ออกคีเลยแล้วพี่ไม่ออกเจาะเกาะเหรอ อะไรอย่างนี้ต้องบอกส่วนตัวก่อนนะครับว่าจริงๆออกเจาะเกาะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมลองแบบว่าเล่นสายนี้แล้วลองออกเจาะเกาะก่อนดาบคี มันรู้สึกว่ามันไม่แรง นะฮะคือส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่า ถ้าออกดาบคีมาก่อนผมว่าดาบคีมันแรงกว่าไม่รู้ทำไมแบบเวลาเราตีแล้ว มันโอกาสติดคีเยอะกว่าแล้วมัน burst ได้ไวกว่าในตอนที่เรามีดาบคี แต่ถ้าเราออกโบเคนมามันแบบ ถ้ามันไม่ติดคีแต่มันก็แรงจริงมันเป็น damage แบบ pure ๆไงแต่ถ้าเรา combo ไม่ครบ combo ulti ไม่โดนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า damage มันขาด อันนี้แค่ความรู้สึกส่วนตัวเฉยๆแต่พอเราออกดาบคลิมาเนี่ยมันทำให้เราแบบฟาร์ม creep ก็ไวขึ้น อะไรอย่างเงี้ยตีคนก็แรงขึ้นในช่วงต้นเกมนะประมาณ10นาทีเนี่ยเราก็จะได้ดาบคลีแล้วซึ่งฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้ออกของกันอะไรมาก นะครับผมก็เลยมองว่า ตรงนี้เรา สามารถออกขึ้นคีมาก่อนเจาะเกาะได้นะฮะส่วนตัวผมนะแต่ถ้าใครอยากได้เจาะเกาะอยากได้อะไรก็ ออกได้นะผมไม่ว่ากันแต่ว่าผมเล่นสไตล์นี้นะเพราะว่าผมเน้นแบบพอเริ่มได้ดาบคีเราจะเริ่มฟาร์มเร็วตังผมจะเริ่ม boost เร็วมากผมจะเคลียร์ creep lane ได้เร็วมากแล้วก็จะฆ่าคนได้ไวมาก พวกตัวบางๆนะนี่ตายไปแล้ว1ตัว สำหรับตัวบางนะซึ่งปกติแล้วเราไม่ค่อยตีตัวหนาอยู่แล้วเนาะ เฮ้ยแดดหลบอ่ะนี่ผมตายเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอเคคิ 2,000 นะฮะโดยที่ผมยังไม่ได้โบเคนนี่แหละครับ <laughs> รูแลมเพจ กับดาบคลิมัน combo กันนะฮะอ๋อ นี่ไง ตายไปหนึ่งแต่สู้เราเลี้ยวไม่ไหวว่ะ skill หมดไปละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเค งั้นพอเราติดคีบ่อยมันก็ เคลียร์ creep ไว รวยเร็ว อะไรอย่างนี้นะฮะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ติดคีเลยอ่ะ มันก็ต้องมีคีบ้างอ่ะเฮ้ย อย่างนี้ พอได้ไหม โอ้โห
アレス、
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวหลบโอ้ยโดดติดด้วย
みんなやっちまえ。
อันนี้เราพลาดเอง แต่เมื่อกี้ผมเกือบได้รอเลี้ยวนะ ถ้าเกิดว่าแบบตูเลนไม่มายิงเฮ้ยเพื่อนรับให้ว่ะ โอ้โห ถ้าตูเลนไม่มายิงเมื่อกี้ผมน่าจะพอซิกแซกได้อยู่เพราะหยานมันเอาสุดเลยขนาดนั้นอ่ะ นี่ไงเจอผมสวน เจอทีมผมสวน เรียบร้อยฮะ
このエリアにある次元の力は
ใจร้อนนอนวัดนะฮะ
全て俺が。
<laughs> หยานเมื่อกี้ โอเค มากันใหม่มากันใหม่ ก็ดูเหมือนผมอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะฮะ ผมก็แทบจะไม่ได้ล้วงสจวตเลยนะฮะ นี่แหละครับก็คือ วิธีการเล่นเจอตัวที่เราล้วงไม่ได้ เราก็เล่นไปของเราตามปกตินะ เราไม่ต้องไปโฟกัสว่า เราจะล้วงมัน
力にふさわしい。
อย่างเดียว นะฮะ เราต้องล้วงมัน ต้องล้วงสจวตโอ้โหล้วงสจวตไม่ได้เลยเล่นยากเกินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปโฟกัสอย่างนั้นนะครับ เราก็เล่นตาม step ของเราไปนะฮะ ล้วงไม่ได้ก็ไม่ล้วงนะฮะ มันพลาดตอนไหนเราก็ค่อยไปเล่นตามมันพลาด กด skill 2พลาดเราก็ค่อยเข้า หรืออะไรพวกนี้นะฮะ มันสามารถแบบ เล่นตามรูปแบบเกมได้ ตัวจะแพ้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่นแพ้นะฮะ ถึงตัวเราจะแพ้เราก็เล่นให้มันชนะได้ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ โอเค อย่างนี้เพื่อนเราเอาให้แล้วรอเลี้ยว เพื่อนเราเอาให้ที่ไหนวะ โอ้โหไม่ตาย โอ้โหแล้วอย่างนี้ผมตายหือนี่โดนสจวตไป 4,000 ไม่รู้ไปโดนตอนไหน เฮ้ยแล้วเพื่อนผมได้ไหม เอลิกเตอร์ผมเอาให้เนี่ย เรียบร้อย โอเค เห็นไหมตัวแพ้คือตัวแพ้ว่ะ <laughs> โดนอะไรไม่รู้ ตายไหมเพื่อนเรา โอ้โห ไม่รอด เรายังมี dark อยู่ เรายังมีอะไรอยู่ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ โอเค โอเค เอาใหม่ฮะ reset reset โอเคมาใหม่ฮะเดี๋ยวเราจะได้ดาบแดงแล้วเนาะ
全て俺がいただく。
มันก็จะถึงเวลาของเราแล้ว อย่ามองว่าแบบเอ้ย เราตายเยอะ เราอะไร late game เราเล่นไม่ได้ มันเล่นได้เสมอนะฮะ ถึงว่าต้นเกมเราจะเล่นไม่ดีนะครับ แต่ late game เราก็จะมีประโยชน์นะครับ บอกไว้เลยสำหรับคนที่ ไต่ rank ไต่อะไรนะ ตายเยอะ โอ้โห โดนทีมด่า โดนทีมไล่ ทำอะไรไม่ได้เลยต้นเกม object ก็เอาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไม่ได้แต่บอกเลยนะครับว่า พอเราเริ่มเข้าสู่ late game แล้ว พวกนี้จะไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ นอกจาก God Slayer <laughs> นะฮะ เรา fight ชนะเราคือชนะนะครับผม นะฮะ เราทำชนะ fight เดียวเราก็คือชนะนะฮะ อย่าไปยอมแพ้นะครับผม นอกจากไม่ไหวจริง <laughs> โอเค
これ
ตอนนี้ผมก็เข้าโซนไว้นะฮะ พยายามแยกดงแยกดัน หาแยกดันก่อน หาแยกดัน ผมก็จะโซนแถวนี้ไว้ ดึงเปิด dark ตรงนี้รอเลี้ยว เรา fight น่าจะไม่ค่อยไหวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีรอเลี้ยวรออะไร ผมต้องหาแยกดันทำให้มันเดินตามผมอ่ะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
จะทำให้มันเดินตามผม พอมันเดินตามผมปุ๊บ ผมเคลื่อนที่เร็วกว่ามันอยู่แล้วยังไงก็
そもそも無理な話だ。
ถึง fight ไวกว่า นะครับ โอเค ผมเคลียร์แล้วผมก็จะเดินนะ
行け、アレス。
แล้วมันก็จะมีคนมารับ ถ้าไม่มีคนมารับผมก็จะไปได้เรื่อยๆนะ
次元モンスターと
ผมก็จะดูว่ามีใครมารับมีหยานมารับผมก็ไปละ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ไป ผมก็จะกลับไปทำ wave ต่อ หยานก็ต้องมุดกลับมาหาเพื่อนต่อ ผมก็จะแบบ ไปเคลียร์ต่อดึงคนมา
あの女二人、
ถ้าเราเปิด dark ตอนนี้ถ้าเราโดนลัด dark หรืออะไรเนี่ยมันก็จะแย่นะฮะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เดี๋ยวนี้เพื่อนเอาให้แล้วอะ เฮ้ย เพื่อนเอาให้แล้วไม่รู้เราจะทันหรือเปล่า อือหือเอ้ย อย่างนี้ผมตีบนได้นะเนี่ย ตีบน โอเค เคคีป
アレス。
ปกติการ damage รี skill
アレス、みんなやっちまえ。
โอเค มันตามเราไม่ทัน จัดไป โอเค เราได้ป้อมบน fight นี้เราเสียไป2แต่เราได้ป้อมบน นะครับ แล้ว wave เราก็สวยด้วย เพราะว่าผมเคลียร์กลางให้ตอนบนให้ เย้เนี่ย ก็ยังมีประโยชน์อยู่ ถึงเราจะไม่ได้เข้า fight นะฮะ <laughs> แต่เพื่อนเปิด dark ว่าอะไรเนี่ย มันเปิด dark ไม่ใช่เพื่อนดิ เอาเอ้ย เดี๋ยวเพื่อนเอาโซนให้25อ๋อ นี่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรียบร้อย อย่างนี้จบดิ นี่ไงใส่โจ้เลย
余裕だ。
โอ้โห skill 2เอ้ย มี skill 2แต่เราไหวว่ะ หยาน ดูเลิกกันนะฮะ
次元の力をコントロールするなんて
เมื่อกี้โจ๊กมี skill 2 นะฮะ แต่เราไหว
そもそも無理。
เพราะว่าเราแรง <laughs> บางทีการป้องกันก็คือ damage นะฮะ เฮ้ย โอเค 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 อย่างนี้ไล่เลย ไล่เลย อย่างนี้ไล่ ไล่ ไล่ ไล่แล้วจบ
アレス、
ไล่แล้วจบ โอ้
みんなやっちまえ。
ยไม่จบ ป่าเข้าไป อ้าว ไม่อยากเสียก่อเกิด ไม่อยากเสียก่อเกิด จบไหมเนี่ย เหมือนมันจะเกิดนะ แต่เพื่อนเราจะเอาอ่ะ แต่เรามีเคียว มีเกิด มีแข็ง เฮ้ย คลิปเข้าผมตีบ้านนะเนี่ย ตีบ้านอย่างเดียว โอเค เรียบร้อย จบแล้วผม บอกแล้วฮะ fight เดียวครับผม แค่นั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ให้บารมีเพื่อนตอน fight dark เลยนะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวนะฮะ เพื่อนไหวนะฮะ แวนน่าจะซอยยับ นะครับผม ถ้าช็อตนั้นแพ้เสียดงเสีย dark หรืออะไรนะ น่าจะแย่นะฮะ <laughs> โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจอสจวตนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ล้วงได้อะไรมันนะฮะ แล้วก็ทีมข้างเล่นดี อาจจะมองไม่เห็น อาจจะมองเห็นภาพน้อยนะครับ เพราะว่าทีมเราเล่นดีจริง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย